ไปถึงในบ้านเนี่ยก็ได้เจอกับคนที่เอมิลชอบครับซึ่งเธอเนี่ยก็มีชื่อว่านิโนะซึ่งเป็นแม่บ้านแต่สภาพของเธอตอนออกมาเนี่ยก็คงรู้แหละครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะหลังจากนั้นไม่นานครับพ่อของเอมิลเนี่ยก็ออกมาจากห้องเดียวกันกับที่นิโนะออกมาครับแต่เอมิลเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่รู้เรื่องนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นส่วนสายตาของพ่อที่มองดูน้องเนี่ยก็คือแบบน่าตบมากนะขนาดนั่งอยู่เนี่ยมันยังมองอะคิดดูพอกินข้าวเสร็จครับพ่อกับน้องอีเลน่าเนี่ยก็ได้มาคุยกันว่านิโน่เนี่ยมาจากไหนพ่อเนี่ยก็ได้บอกว่าซื้อนิโน่เนี่ยมาจากทางอาณาจักรตะวันออกถึงจะแพงไปหน่อยแต่ก็คุ้มอยู่เพราะหน้าตาดีและใช้งานได้หลังจากที่พ่อพูดเสร็จครับน้องอีเลน่าเนี่ยก็ดูทำหน้าไม่พอใจมากเลยหลังจากนั้นเนี่ยเอมิลเนี่ยก็ได้นำขวดโหลนั้นมาให้กับนีโน่ครับพอน้องได้เปิดดูเนี่ยน้องก็ร้องไห้ออกมาครับแล้วเอมิลเนี่ยก็ได้บอกกับน้องไปนะครับว่าผมเนี่ยจะทำให้คุณมีความสุขเองแล้วก็เดินเข้าไปกอดน้องครับพอถึงช่วงเย็นครับเอมิลกับนีโน่เนี่ยก็ได้ออกมาลาน้องอีเลน่าครับทุกอย่างเนี่ยก็ดูเหมือนจะลงตัวใช่ไหมล่ะครับ